แร็คหลังคา Swift นะคะ ทรงนี้นะคะเป็นทรง SCR Basket Number 9 นะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ เป็นอลูมิเนียมแท้ยกชุดทั้งชิ้นเลยนะคะ แล้วบอกได้คำเดียวว่าติดกับ Swift แล้วสวยมากๆเลยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับเจ้า Swift ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ รูปทรงนะคะโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากๆเลยนะคะ ย้ำนะคะว่าตัวถาดตัวนี้นะคะเป็น SCR Basket Number 9 นะคะ เป็นอลูมิเนียมทั้งชุดยกชิ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พร้อมด้วยคานขวางทรง RB03 สีดำค่ะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมและมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ พร้อมด้วยขาจับที่ตรงรุ่นติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถเลยนะคะ ที่คุณลูกค้าเห็นแป๊บหนาๆใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ คืออลูมิเนียมยกชุดทั้งชิ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะพ่นด้วยสีคุณภาพสูงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่เป็นสนิมนะคะหนาแข็งแรงตอบโจทย์ทุกการใช้งานลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคา ยินดีดูแล ยินดีบริการ ยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ